สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ ก็เป็นคลิป ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เรามาดูกันว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ เรื่องราวเซอร์ไพรส์ของคุณในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ขอเริ่มต้นกันที่พลังงานของชาวธาตุไฟกันก่อน มีไพ่ออกมาเป็นตัว Cat Meme นะคะ ทารอตนะ มาดูกันพลังงานคุณจะเป็นอย่างไรเนาะ The Chariot ขึ้นมาค่ะ The Magician The High Priestess นะคะ มีพลังงาน The Tower แล้วก็ Justice นะ รูปแบบของพลังงานในตอนนี้มนว่าคุณกำลัง อยู่ในโหมดของการ ที่จะต้องคิดหรือว่าตัดสินใจกับเรื่องบางเรื่องนะคะ ดูว่าช่วงนี้ชาวธาตุไฟ ค่อนข้างใช้เหตุผลในการพินิจพิจารณาสิ่งต่างๆเนาะ ถ้าคุณต้องมีการจะตัดสินใจหรือว่าเลือกทางเดินเลือกเส้นทางอะไรที่มันจะ ตอบโจทย์พลังงานความรู้สึกของตัวเองนะคะ ทีนี้มนมองว่าก็อยู่ในสเต็ปของการ วางแผนหรืออยู่ในจุดของการที่มีความแฟร์มีความยุติธรรมเกิดขึ้น ให้มีการปรับเปลี่ยนหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในจุดที่เหมาะสมนะคะ ที่มนว่าเป็นพลังงานของ แรงดึงดูด เป็นพลังงานของทิศทางของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณ มันมีพลังงานการเซอร์ไพรส์ทางความรู้สึกหรือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่กำลังจะเกิดขึ้น The Tower ขึ้นมา การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะคะ เรารู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงต่อจากนี้มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่าง มันเหนือความคาดหมาย มันปุบปับ มันฉับพลัน หรือบางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้น รวดเร็วกว่าที่เราคิด มีเรื่องของ แรงดึงดูด มีเรื่องของทิศทางปลายทางในความสัมพันธ์นะคะ ในเวของพลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้มันว่ามันเหมือนกับมันจะมีอะไรที่ รู้สึกว่าตอบโจทย์ คือตัวคุณน่ะ มันว่าคุณเลือกในแนวทางที่ให้ความยุติธรรมให้ความแฟร์กับตัวเอง รวมถึงความสัมพันธ์ที่คุณ เลือกสรรเข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ ให้มันเกิดความแฟร์ ให้มันรู้สึกว่า ก็อยู่ใน step อยู่ใน moment ของการที่ มีแรงดึงดูด มีทิศทางเป้าหมายบางอย่าง ช่วงเวลานี้อาจจะมีการวางแผนนะคะ หรือได้เดินหน้าทำตามความฝันเป้าหมายแนวทางอะไรต่างๆ ที่เกิดขึ้นคือทำตามแบบแผนทำตามผล ในเวที่ต้องการตั้งใจเอาไว้เนาะแรงดึงดูดเป้าหมายปลายทางต่างๆ มนคิดว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นจริงๆสำหรับตัวคุณแล้วก็ เราก็มองหาความแฟร์มองหาความยุติธรรมที่จะเกิดขึ้นนั่นแหละ คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนมีความมั่นใจนะคะ เป็นตัวของตัวเอง รู้จักในการที่จะปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ในช่วงเวลานี้เป็นไปได้ว่า ตัวชาวธาตุไฟเองก็อาจจะกำลัง manifest กำลังที่จะดึงดูด โอกาสทางที่ใช่ หนทางที่รู้สึกว่ามัน work มันดีสำหรับตัวคุณนะคะ เป้าหมายปลายทางความสำเร็จ แล้วก็การวางแผนใน step ต่อจากนี้เนาะ อย่าง The Magician ขึ้นมา มันก็มองว่ามันมีทิศทางของ แรงดึงดูดหรือว่าแนวทางอะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นค่ะ ช่วงเวลาต่อจากนี้มันเป็นการได้เดินหน้าได้ไปต่อหรือได้ทำอะไรเพื่อเป็น แนวทางใน step ที่คุณ plan เอาไว้ที่คุณตั้งใจเอาไว้นะคะเรารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้ยอมแพ้ต่อ ปัญหาหรืออุปสรรคง่ายๆ เป็นสายลุยนะคะ สายมุ่งมั่น สายตั้งใจ ถ้าอะไรที่เป็นเป้าหมายแล้ว ก็อยากจะทำมันให้สำเร็จสมหวังอย่างที่ตั้งใจเนาะ ทีนี้เรามาดูกันหน่อยนะคะว่าพลังงาน ของชาวธาตุไฟในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรอีกบ้างเนาะ พลังงานที่จะขึ้นมานะคะ เรื่องเซอร์ไพรส์ของคุณในเดือนกรกฎาคมนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ King of Wands นะ Six of Wands มีไพ่ The Sun The Lover นะคะ Temperance มันมีทิศทางของการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่จะเกิดขึ้นนะคะกับคุณเนาะ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะ แล้วก็มีในแง่มุมของการ ได้ปรับเปลี่ยนยกระดับคุณภาพชีวิตนะคะ ช่วงเวลานี้มนคิดว่าอาจจะได้เจอกับความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่ามี passion หรือเรารู้สึกว่า คนคนนี้หรือคนที่เราดีลอยู่เนี่ยเข้ามานะคะ แล้วเรามีการปรับเปลี่ยนไปใน way ที่ดีขึ้น เป็นความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนแปลง ยกระดับไปใน way ที่ดีต่อใจเนาะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่แบบสดใสสวยงาม ไพ่ขึ้น The Sun คือเรามองว่ามีพลังงานของความสดใส มีพลังงานที่เป็นพลังงานด้านบวก ให้ความรู้สึกสดชื่น ให้ความรู้สึกสบาย ให้ความรู้สึกแบบ มีความหวังใหม่ๆนะคะ เหมือนเราถ้าในเรื่องของการงานก็เปรียบเสมือนเรากำลังจะเริ่มต้นโปรเจกต์อะไรบางอย่าง ในความสัมพันธ์ก็เหมือนกับเรากำลังที่จะ เริ่มต้น ในเรื่องราวในความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้น ทีนี้มนมองว่ามันอยู่ในทิศทางของการแบบ พยายามมีเป้าหมาย มีจุดที่ตั้งใจ มีจุดในการที่จะ เริ่มต้นกับบางสิ่งบางอย่างเนาะ แล้วก็เหมือนมี passion อะ ในการทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามัน happy มันดีต่อใจ มีเกณฑ์ในการที่เราจะได้เดินหน้านะคะ ไปต่อกับสถานการณ์ต่างๆ มี passion ที่มันจะ ก่อเกิดขึ้นด้วย มนคิดว่าพลังงานต่อจากนี้คือการเดินไปข้างหน้านะคะ การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเอง การมี passion แล้วก็การมีเป้าหมายทางความรู้สึกที่ดี ได้เริ่มต้นเรื่องราวของ ความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อใจประมาณนี้ การมี passion ที่มันก่อเกิดขึ้นนะ แล้วก็ เป็นพลังงานในแง่มุมของ ความรู้สึกเนาะ คนคนนี้ที่เข้ามาหรือมาเป็นเรื่องราวที่เซอร์ไพรส์ความรู้สึกคุณในเดือนกรกฎาคม 2568 นี้ มนว่าเขาเป็นคนที่ success กับชีวิต หรือมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ในการที่จะใส่ความพยายามเพื่อเดินหน้าให้ความสัมพันธ์นี้ สามารถไปต่อในรูปแบบที่มุ่งหวังและตั้งใจได้ เป็นทิศทางของพลังงานที่มี passion พร้อมเดินหน้า พร้อมลุย มีโอกาสอะไรบางอย่างที่อาจจะ ปรากฏขึ้นนะคะ หรือมีทิศทางของการ ปรับเปลี่ยน มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเนาะ ในสเต็ปในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ ทีนี้ทิศทางตรงนี้ที่ขึ้นมามนมองว่า น่าจะเป็นเวของ การเปลี่ยนแปลง แล้วก็ โอกาสทางความรัก โอกาสทางความรู้สึกนะคะ เป็นในรูปแบบของพลังงานที่คุณจะรับรู้ได้ว่า เฮ้ย เนี่ยคือพลังงานความรักที่มาพร้อมกับ passion เป็นพลังงานของความรักที่มาพร้อมกับความตั้งใจนะคะ เป้าหมายปลายทางในการที่แบบจะเดินหน้าหรือการที่จะไปต่อในความรัก ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานต่อจากนี้มันจะไปในแง่มุมไหน แนวโน้มของการ take action นะคะ แล้วก็ แนวโน้มของเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้น จะมีการปรับเปลี่ยนไปใน way ไหนอย่างไรบ้าง แล้วก็สิ่งที่คุณควรต้องรู้ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ มาดูซิพลังงานจะเป็นยังไงนะ 8ถ้วยนะคะ The Empress The World เด็กถือถ้วย แล้วก็มี2เหรียญนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้มันว่ามันจะมีการแชร์ริ่งมุมมองทักษะแนวทางอะไรต่างๆ มีโอกาสในการที่จะเริ่มต้นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ พลังงาน The World ที่ขึ้นมา มนก็มองว่าอาจจะเป็นการ success หรือเป็นการสำเร็จกับ เรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้น การที่แบบจะไปต่อหรือมีทิศทางที่รู้สึกว่า อยากจะให้มันสำเร็จแบบที่ตั้งใจหรือว่าแนวทางใดๆนะคะ เรารู้สึกว่า ถ้าเราใส่ความพยายามเข้าไปนะคะ แล้วก็ เรามองไปใน รูปแบบมุมมองของ โอกาสในการที่จะได้เริ่มต้นเนาะ มันว่ามันเหมือนมีพลังงานที่ ตอบโจทย์คุณอยู่แน่นอนใน step ช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ เรารู้สึกว่าบางสถานการณ์ที่ toxic ถามว่าชาวธาตุไฟถ้าคุณรับรู้ได้หรือรู้สึกว่า ใน choice ในตัวเลือกที่เข้ามา เป็นพลังงานที่ไม่ work เป็นพลังงานที่ไม่โอเค ผมว่าคุณมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้ คือไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในสถานการณ์นั้น เราสามารถเดินออกมาจาก ในบางปัญหาบางสถานการณ์ได้นะคะ มันคิดว่าเป็นการเปิดใจและการเป็น opportunity มีการ open heart เปิดใจสำหรับ การเปิดรับพลังงานใหม่ๆ ซึ่งแนวโน้มของการ take action ต่อจากเนี้ย ก็จะมีการเปิดใจกันเกิดขึ้น แล้วก็อาจจะได้เจอกับ choice ที่รู้สึกว่าตรง type ตรงสเปคตอบโจทย์ในเรื่องของพลังงานความรู้สึก นะคะ ให้การ balance ในความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าก็อยู่ในจุดที่ปรับจูนกันในเรื่องทั้งการจัดสรรเวลาการจัด priority ในชีวิตเป็นต้นนะคะ ประมาณนี้เนาะ สำหรับพลังงานที่ ขึ้นมานะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่า ทิศทางแล้วก็พลังงานต่อจากนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานที่ขึ้นมา มาดูซิ มนขอดูหน่อยนะคะว่าแนวโน้มต่อจากนี้นะ แล้วก็สิ่งที่ชาวธาตุไฟควรรู้เพิ่มเติมจะเป็นยังไง มันมีเรื่องของความเสียดายเสียใจบางอย่าง หรือบางอย่างที่ยังไม่ได้รับการเติมเต็มในแง่มุมของความรู้สึกนะคะ มันจะมีการที่จะลุยการที่จะเดินหน้าในความสัมพันธ์กันเนาะเพื่อต่อสู้กับปัญหาหรือว่าอุปสรรคต่างๆ เวลาที่ ดีลกันหรือว่าเรียนรู้ทำความรู้จักซึ่งกันและกันนะมนมองว่ามันยังไม่ได้มีความราบเรียบแบบปราศจากปัญหาอุปสรรคอะไรขนาดนั้น แต่มนมองว่าช่วงเวลาต่อจากนี้มันจะเป็น ช่วงเวลาที่คุณเองรับรู้ได้ว่า มันจะมีความคิดเยอะ มีความคิดมากนะคะ ออกมา จากคนที่คุณดีลอยู่ หรือว่าเขาค่อนข้างจะคิดพิจารณาอะไรเยอะ แล้วก็เน้นย้ำแล้วกันว่าควรที่จะมีมุมมองอะไรหรือคิดอะไรรู้สึกยังไงก็ สามารถจะแชร์ริ่งให้กันและกันได้ทราบได้ แชร์ออกไปได้ แล้วก็ให้ความรู้สึกที่เป็น 5ถ้วยขึ้นมาตรงนี้ ฉะนั้นมนมองว่าก็จะอยู่ในจุดที่เป็นการปล่อยวางกับสถานการณ์ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์บางอย่าง อย่าไปรู้สึกว่ากลัวความผิดพลาด กลัวแบบนั้นแบบนี้ แล้วเราทำให้เราเหมือนแบบ ไม่กล้าที่จะตัดสินใจในการที่จะทำอะไรเลย ฉะนั้นอยากให้พิจารณาให้ดีว่าอะไรมันแบบ มัน work สำหรับตัวคุณนะคะ มาดูพลังงานเพิ่มเติมกัน เรื่องเซอร์ไพรส์จะเป็นอะไรอีก มนว่าบางคนมีเพื่อนแนะนำชักพานำพาใครมาให้รู้จัก หรือคุณอาจจะไปออกงานอีเวนต์ งานสังสรรค์ งานสังคม ก็อาจจะทำให้ ได้เจอใครบางคน ทีนี้โอกาสทางความรักปรากฏขึ้นแน่นอนนะคะ โอกาสทางความรู้สึกเนาะ มีพลังงานการแบบ จะได้มีโมเมนต์ของการออกเดทนะคะ หรือว่าได้ทำความรู้จัก กับใครบางคนเพิ่มมากขึ้น ได้อยู่ในโหมดของการใช้พลังงานดีๆร่วมกัน มีการเบรก มีการพัก มีการหยุดนิ่งในการที่จะคิดตัดสินใจเนาะ เหมือนก็ให้คุณแบบตกผลึกเนาะว่าจริงความต้องการเป้าหมายที่แท้จริงของตัวคุณเป็นไงถ้าคุณมองว่าคุณชอบความรักความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้ นะคะ หรือว่าคนที่เขาเข้ามาเขาตอบโจทย์คุณจริงๆ มันไม่ใช่แค่แบบว่าการที่เรามีใครไม่มีใครแล้วเราต้องแบบ หาคนมาคั่นเวลาหรืออะไรแบบนั้นนะ มนว่ายังไงชาวธาตุไฟคุณเลือกพิจารณาอยู่แล้วนะคะ พลังงาน7เหรียญขึ้นมาเนี่ยมนว่าใช้เวลาพิจารณานาน มีการ learning มีการเรียนรู้กระบวนการ อะไรต่างๆมากมายเลยทีเดียว เป็นความคิดความรู้สึกอะไรที่เรารู้สึกว่ามันจะมีการเบรกมีการพักกับ หลายๆเรื่องหลายๆทิศทางที่ เกิดขึ้น แล้วก็ เรารู้สึกว่าบางคนถ้า นะคะยังไม่ได้แบบโอ้โหแบบจะให้สถานะหรือว่าจะให้ status ใครขนาดนั้นน่ะ เพราะว่าคุณจะให้เขาอยู่ในโหมดของ พลังงานการแบบเป็นเพื่อน การเป็นกัลยาณมิตรที่ดีระหว่าง กันและกัน ระหว่าง ตัวเขาตัวคุณนะคะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นเรื่องของสถานการณ์ที่ขึ้นมานะคะ ก็ประมาณนี้เลยจ้ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่านะคะ ถ้าในส่วนของคำแนะนำที่เป็นตัว Oracle Card เนี่ยไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่า พลังงานของการ Manifest และ Affirmation นะคะ ของชาวธาตุไฟ ในช่วงเวลานี้เป็นอย่างไรนะ ไปดูซิ พลังงานตัว Oracle Card นะคะ Wish ขึ้นมานะคะ Justice is coming Cover Go อย่าให้ใครแบบว่ามาบอกว่าคุณต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ฟิกคุณหรือว่ามันต้องปลดปล่อยพลังงานปลดปล่อย ความรู้สึกที่ดีให้เกิดขึ้นน่ะ มันเหมือนกับว่าความรู้สึกผิดหรืออะไรที่มัน ไม่โอเค มันก็อาจจะถึงเวลาที่คุณต้องปล่อยอะไรไปบ้างเนาะ รวมถึง ทิศทาง ในแง่มุมของความรู้สึกความสัมพันธ์ แล้วก็การที่แบบ ผมคิดว่าการตัดสินใจความยุติธรรมอะไรต่างๆ มันก็กำลังจะ มาถึงคุณแล้วค่ะ อยู่ที่คุณจะเปิดรับโอกาสอันนั้นไหมเนาะ ภาพรวมพลังงานพลังใจทางความรู้สึก มันว่ามีทิศทางที่ คุณรับรู้ได้ว่าคุณต้องทำอะไรเพื่อตัวเอง คุณต้องเป็นตัวของตัวเองแบบไหน แล้วก็ ไม่ได้แบบว่าเรียกว่ายังไงอะ ถูกกลืนไปกับกระแสสังคม ถูกกลืนไปกับสภาวะการหรือคนรอบข้างนะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมนขอไปดูกันที่ในส่วนของพลังงาน affirmation นะคะ ดูเรื่องความรักหน่อยจ้า Love and relationship I assess myself นะคะ and all of humanity เรื่องของ spiritual development นะคะ I am grateful for the support of Divine Master and Transcend Teacher who helped me on my spiritual journey นะคะ มีแต่พลังงานดีๆ ที่คุณนึกถึงที่คุณคิดถึงในช่วงเวลานี้ และยอมรับตัวตน ยอมรับพลังงานของแบบคนรอบข้างด้วยนะคะคือยอมรับความต่าง แล้วมันรู้สึกว่าช่วงนี้คุณก็ manifest เรื่องของการเงินด้วย I love money and money love me คือคิดดีๆกับทุกสถานการณ์แวดล้อมต่างๆหมดเลยอะซึ่งมันก็น่าทำให้เรื่องราวเซอร์ไพรส์ในเดือนกรกฎาคมของคุณนี้ คุณมีพลังงานบวก มีพลังงานดีๆ ที่จะเข้ามามากมายนะจ๊ะ ประมาณนี้เลยเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าพลังงานนะคะ มันจะเป็นอย่างไรอีก ต่อจากนี้เนาะ ขอดูในส่วนของลัคนาแล้วก็ราศีค่ะ ชาวกรกฎนะ มังกร เมถุน มังกรสามะแล้วก็ตุลนะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ